สวัสดีครับผมเส้นนี้เป็นเส้น ไปสู่เขาพระวิหารกันทรลักษ์นะครับศรีรัตน์นะครับผมเส้นนี้ครับผม นี่แหละครับผมเส้นที่มาจากศรีสะเกษนะครับเมื่อกี้เป็นแยกกันเขาเอิ้นแยกกันเนี่ยแยกสี่แยกพายุนะครับผมนี่ครับมาที่นี่ก็จะไปทางกันทรลักษ์ตามแต่ด้านแรกที่ไปฮอดกันก็คืออำเภอ ศรีรัตนะนะครับผมนะ แต่ผมอาจจะไม่ได้ฮอดศรีรัตนะเพราะว่าผมต้อง เลี้ยวซ้ายไปทางอันน้ำเกลี้ยงนะครับผม ครับ นี่บรรยากาศสองข้างทางนะครับทางถนนเส้นนี้ก็สิมีป่ามีต้นไม้แน่นะครับผม จะ ช่วงเช้าๆหมอกอาจสิหลายแล้วพี่น้องอาจสิแน่มันบ่เห็นทางนิดนึงนะอาจจะบ่ชัดนะครับผม เนื่องจากช่วงหน้าหนาวมันสิเป็นแบบ คล้ายๆควันเนาะ นี่รถปูนนะครับพี่น้อง นี่แหละครับผม แถวตำบลตำแยนะครับผม แซงเอาไปก่อนครับผม ขอทางรถปูนแน่จะน้อยจะโบก
ย้อนแสงอะไร
มันย้อนแสง ทนเบิ่งอันนี้พี่น้องเด้อครับผมกะย้อนแสงนิดนึงกะ บ่ว่ากันนะครับเนาะครับผม
ว่าอยู่ <laughs>
อันนี้จำกัดความเร็วอยู่ที่50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเส้นนี้นะครับ
จะฮอดลอยแล้ว
เฮ้ยเบาเลนพี่น้อง ตัวเด้อ นี่แหละครับผมเห็นปะ
เขตโรงเรียนครับ
โรงเรียนกระแชงครับผม กระแชงอันศรีรัตน์ได้ป่ะครับผมบ่แม่นกระแชงอันกันทรลักษ์นะครับผมคนละหมู่บ้านคนละบ้านกันนะครับนะ อาจสิเบิ่งแบบ ฟ้าๆนะครับเพราะว่าบรรยากาศช่วงเช้านะ มันช่วงหน้าหนาวเลยมันแนมเป็นเห็นเป็นอันภาพบ่ชัดนะครับผม นี่ครับข้างทางกับมีแต่ ป่าเป็นป่านั่นนะครับเพราะมันเป็นเขตทางหลวงนะครับผม ตัดบ่ได้ครับผม ถ้าสิตัดเนี่ยก็ต้องขออนุญาต อัน บ่คงบ่ได้คือเก่าแหละครับพี่น้องเบิ่งทางแล้วนะแปลว่า มันเป็นอันเขตทางหลวงอยู่นะครับผม กะถ้า เส้นนี้มีแนวโน้มว่าในอนาคตสิขยายเป็น4เลนด้วยกันนะครับผม เป็น4เลนหลักที่แล่นออกมาจาก จังหวัดศรีสะเกษไปสู่จังหวัดอำเภอกันทรลักษ์นะครับผมเป็นจังหวัด ว่าท่านขึ้นเลยครับผม นี่แหละครับผม บ้านอารางนะครับผมเส้นนี้นะครับ ทางก็จะมีอันการ เคาะอันยูค่าขายนะครับยูคาลิปตัสนะครับผม นี่นะครับ เห็นบ่ครับผมรถกะเบาบางอยู่ช่วงนี้ครับผม ถ้าเมื่อกี้ถ้าแยกข้างหลังที่เมื่อกี้นะครับผมสี่แยกนั้นจะเป็นศูนย์รวมระหว่าง สี่อำเภอ5อำเภอนะครับผมไปร่วมกันอยู่นั่นเพื่อมุ่งเข้าสู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม แต่นี่ผมแยกออกมาทางศรีรัตน์ กับกันทรลักษ์ละครับผมเส้นนี้เนาะ แต่เบญจลักษ์กลับมาทางนี้ได้อยู่ครับผมแต่ว่ามันไกลนิดนึงเบญจลักษ์จะไปอีกเส้นนึงก็ได้ครับผม
เจอนาทีนะ
ฮะ
เจอนาที
นี่ครับผมอันนี้การน้ำ ห้วยท่านะครับนี่แม่น้ำเส้นนี้คือไหลมาจากอำเภอขุนหาญนะครับผม อันนี้ครับผมแม่น้ำห้วยท่านะครับผม นี่ครับ รถกาสี ประมาณนี้แล้วพี่น้อง เส้นทางก็ถือว่ามันเป็นเส้นทางระหว่าง อำเภอกับอำเภอนะครับผม ก็สิประมาณนั้นแหละครับ
หมดแล้วนะ
โอเคครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เลยครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม